ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนี้เราก็มาเตรียมน้ำส้มตำนะคะ มีกระเทียมพริกสด มะนาว ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาค่ะ นำกระเทียมใส่ครกก่อนนะคะ เราจะตำกระเทียมก่อน ตำแค่พอหยาบๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกสด ความเผ็ดนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ตำแค่หยาบๆพอค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ แค่พอแตกๆค่ะ ก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ ตำแค่พอหยาบๆเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ตำเบาๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมะเขือเทศมันจะกระเด็น แค่พอให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ ตามด้วยมะนาวค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ปรุงรสนี่ได้ตามชอบเลยนะคะ บางคนชอบหวานนำ ชอบเค็มนำ ชอบเปรี้ยวนำ แต่ความชอบเลยค่ะ เราใส่มะนาวกับน้ำปลานี่เราไม่ต้องตำนะคะ เราใช้คนๆเอา เรียบร้อยค่ะ น้ำส้มตำของเรา ตักใส่ถ้วยรอไว้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ส้มตำทอดของเราน่าทานไหมคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจป้าปุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ